วันนี้มาเจอกับคนเถื่อนพกเบ็ดนี่คนเรามาในหาช่อนยามเช้านะเป็นเวลาตี 6นะนี่ วันนี้เรามีเหยื่อใหม่นะ นี่ที่เรามาตีทุกคน เราให้พี่กล้วยไปจับไว้ให้นะบ้านเราไม่มีนะคนนะ นี่ชุดที่ใช้ก็เป็น กะจะเอา คันใหม่มาเทสนะเป็นคันเวท62นะแต่ว่ากลัวแบบมันลุกอะไม้นี้ กลัวงัดไม่ขึ้นนี่ เป็นชุดโอคุม่านะเบอร์1,000นะ สาย40 ปอนด์นะแต่เป็นขุย หมดแล้วทุกคน ขายเป็น10-20นะ นี่ชุดที่ใช้เขียดเกี่ยวสด เบ็ด3ไอ้เนี่ยคนเถื่อนก็ไม่รู้มันคืออะไรแต่สายเป็นขุยไม่รู้จะขาดไหมทุกคนนะ ต่อช็อควิธีนี้ได้ ไม่รู้มันจะขาดจริงๆทุกคนไปดูกันเลยว่าคนเถื่อนจะมีผลงานไหมเพราะปลามันเคี่ยวมากเลยต้องเอาเคี่ยวสดมาไปดูกัน โอ้ย ขอกินน้ำก่อน เราเขียดสดจะทำงานไหมนะวันนี้นะ ปลามันเคี่ยวนะทุกคนนะ จับไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะเขียด กลัวช็อกขาดมากเลยทุกคน เทก่อนเทแรงดึกก่อน โอ้ย เราต้องทำให้มันตายก่อนนะคุณเตือนไม่กล้าจับวะ ตัวเล็กหน่อยนี่ ตัวเดียวก่อน อ๋อมันมีกี่ตัววะ1 2 5ตัวเล็กก่อนไม่ได้วะ ตัวใหญ่เพื่อแบบ มันเราต้องส่งหน่อยทุกคน ได้ตีกันนะทุกคนนะ เราต้องทำให้มันตายก่อนนะ ไม่ต้องก็ได้ วิธีเกี่ยวก็เป็นวิถีชาวบ้านนะ นี่ผมไปดูมาแล้วนะเบ็ดตาแรกนี้ทุกคนนะเราเกี่ยวให้แบบพอดีอ่ะ ให้มันอยู่ระหว่างไอ้นี้ระหว่างขอบตาพอดีอ่ะเพราะกระดูกมันแข็งมากเลย เราเกี่ยวจากข้างล่างนะข้างบนนะ เพราะมันจะแข็งมากคนระหว่างขอบตาขึ้นอ่ะ ต้องเกี่ยวแม่นๆหน่อย นี่คนเถื่อนก็มีการเกี่ยวแยอยู่นะ แล้วก็พวกตาเบ็ดพวกนี้ เราเกี่ยวให้ถูกข้อข้างหลังนะทุกคน ให้มันอยู่ที่หลังข้อพอดีอะ คนเถื่อนก็ไม่แน่ใจว่าข้อไหนนะ เราก็ดู YouTube มามั่วๆเหมือนกัน ไม่เซียนไม่เซียน ยามจริงต้องทำให้มันตายก่อนนะ เดี๋ยววะอันนี้ต้องเสียบตรงไหนวะทุกคน <laughs> เกลียดตัวเล็กๆหน่อยนะ อันนี้น่าจะเสียบที่ข้อคอ เสียบให้มันอยู่ได้อยู่แบบนานกับเราที่สุดอะ เห็นยังไงก็ได้ แล้วก็ปิดไปเลยปิดกาดได้ดีนะอย่าให้กาดหลุดนะจะเกี่ยวยากเกี่ยวอะไร ถ้ามันตายแล้วทุกคนมันก็กินเหมือนกันนะ ถ้าตายมันดีกว่ามันขามันจะได้แบบไม่ต้องไปเกี่ยวพวกหญ้าเกี่ยวพวกอะไรมานะ นี่ถ้ามันไม่ตายดีมันอาจจะไปเกาะหญ้าเกาะอะไรตอนมาก็ได้ทุกคน ตัวไม่ใหญ่มากนะตอนนี้เล็กๆนี่มันจะอยู่ประมาณนี้เลยเป็นสายสลิงนะชุดนี้ เซตเบรกดีนะ ไม่ต้องแบบตึงมากสายเราจะขาด เก็บไปที่รถนะ มันจะออกมาอีกไหม มันเจ็บอีกไหม เรียบร้อยได้2ตัว ฝีมือกากโคตรคนเดือน ขาเรือข้างน้ำหนักเบาลงเยอะเลย มุมอื่นมั่งสองตัวนั้นตรงไหนลากปะ ย้ำไปย้ำไป มันติดลูกหมุนได้ยากพวกนั้น เดี๋ยวมันออกมาจากรูนั้นนะ เออก็ตีไกลอยู่นี่วะ ตีไม่ไกลตรงไหนวะคนเดียว ไซโลสองตัวนี้ถ้าไม่พลาดนะโอ้ย ถือรอๆนะคนที่ดี แต่พลาดไปแล้วทำไง ได้ ขึ้นพอดีจิบพอดี อุ๊ย มาแล้วครับเต็มแรก วัดย้ำ ติด โอ้ย อุ้ยลื่น มาแล้วครับแต้มแรกโอ้โห โลครับ ไม่ถึงตอนนี้6-7 ขีดนะ นี่ทุกคน ส่งไปนิดนึงโอ้โห ได้แอมเลยคนเถื่อน เหนื่อยครับ เหนื่อยแต้มนี้มันเลยทุกคนได้ไซส์แล้วนี่ พอใจอะ โอ้ กะจะหาไซส์โลนะ น่าไม่ถึงโลตอนนี้ประมาณ 7-8 ขีดได้นะ โอ้โหลื่นครับสกปรกอีกแล้ว โอ้ได้แต้มให้น้องๆดูนะแต้มแรกกับเขียดสดเป็นไง เขียดสดไม่อดตาย กัดดุมากเลยตอนนี้ ก็มาช้าๆตีจิบเนี่ยขึ้นกัดโดนแน่นอนทุกคน ตัวนี้ตีจิบนะ ตีจิบโดนเลย เอาเขียดกลับมา ยังใช้ได้ไหมเขียด เขียดก็ยัง เละอ่ะทุกคน มันถือว่ามันน่าจะใช้ได้อยู่นะ โอ้โหกัดไม่โดนอีกแล้ว กัดกระโดดไปเลย เนี่ยถ้ากัดกบยางที่บอก <laughs> กัดกระโดดคือถ้ากัดกบยางนะ ทำไมนะช้าๆใช้อีกที ต้องช้ากว่าเดิมนะ กัดไม่โดนนะ3 ทีเลย ชอบจริงๆกับเขียดกัดดีดีแต่กัดไม่โดน ลองกบยางสักไม้ดิ ดูแล้วทีนี้มันกัดอยู่ไหน กัดทุกไม้เลยเว้ยตัวนี้ กัดไม่โดน ลองกบยางดู สลับเราต้องพลิกแพลงใช้วิธีในการตกนะ สลับกันก็ ลองดูมันจะกัดไหมนะถ้ามันไม่กัดแป๊บมันกัดเขียดสดนะ มันไม่กัดนะมันไม่ได้กัดเสียงสปินนะมันกัดความคาวนะตัวนี้ มันกัดความคาวของเหยื่อนะมันไม่ได้กัดใบสปิน ไม่มีเสียงเรียกก็ไม่เป็นไรตอนนี้มันกัดโอเคได้รู้ทุกคน เราต้องดูพฤติกรรมของปลาแต่ละพื้นที่นะ ความรู้เริ่มมาความรู้เริ่มมา แล้วก็ตีไม่แม่นเหมือนเดิมพอปลาเริ่มกัด ตีไม่เคยแม่น แต่รู้แล้วนะปลาอยู่งั้นแล้วนะทีนี้ ตรงนั้นมันก็ยังรกนะจะส่งได้ไหม อยู่นะอยู่นะ อยู่นะส่งครับส่งครับรอบนี้ ส่งครับ ยังอยู่นะ ไม่วิ่งเลยเลยวะ อยู่ครับรอบนี้ ส่งไปเน้นๆนะ จะไปอัดข้างหน้าเลยนะ ยังอยู่นะสายวิ่งอยู่นะ ไปหาที่วัดก่อน ต้องเดินมาเบา อยู่ไหมเช็คดูว่า ส่งนะไหมนี่นะส่งนะ เฮ้ยลูกคอก <laughs> เนี่ยตกคอกกันเนี่ยทำไมกัดดุจัง เอาคาย อ๋อไม่คายไม่คายนึกว่าคาย มันคือลูกคอกนะ ลองวัดดูไหมทุกคน ยังอยู่นะ แต่ไม่รู้มันคายยังอ่ะเนี่ย นี่มันยังอยู่นะ มันอยู่ที่คอกนะเดี๋ยวลองอัดดูนะ ลองเสี่ยงดู กระโดดครับ ไม่อยู่ โอ้โหเละครับเหยื่อ คายนะคายพอดีดูนี่ ไปครึ่งนึงเลย ลูกคอกนี่เองว่าทำไมกัดดียัง เนี่ยเราก็ให้ปลาไปมันใช้การไม่ได้นะมันเหลือครึ่งนึงนะ โอ้โห